ชโยชโยชโย
โอ้โห
สิงโต
ใหญ่โต
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูจะพานักเรียนมาเรียนรู้เรื่องสระโอกันนะคะ กับคุณครูใหม่ค่ะ
ครูน้ำค่ะ
คุณแนทค่ะ
ค่ะก่อนที่เราจะไปเรียนเรื่องสระโอนะคะ วันนี้คุณครูก็มีเพลงมาฝากนักเรียนอีกเช่นเคยนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยค่ะ
ไปฟังกันเลยค่ะ
ชิโยชิโยชิโย ไม้โอนำหน้าใครใคร ไม้โอสะบัดแกว่งไกวนำหน้าใครใครให้เรียกโอนำหน้าใครใครให้เรียกโอโทโทโคโต โอ โฮ ชิโยชิโยชิโย ไม้โอนำหน้าใครใคร ทั้งตัวสะกดมากมายลูกโป่งโคมไฟและไก่ต้งช้างโงกโชคโชนทั้งโชคดีโอนี้เสียงยาวทุกคำ ชิโยชิโยชิโย ไม้โอนำหน้าใครใคร ไม้โอสะบัดแกว่งไกวนำหน้าใครใครให้เรียกโอนำหน้าใครใครให้เรียกโอ โทโทโคโต โอ โฮ ชิโยชิโยชิโย ไม้โอนำหน้าใครใคร ทั้งตัวสะกดมากมายลูกโป่งโคมไฟและไก่ต้งช้างโงกโชคโชนทั้งโชคดีโอนี้เสียงยาวทุกคำ ชิโยชิโยชิโย ไม้โอนำหน้าใครใคร ไม้โอสะบัดแกว่งไกวนำหน้าใคร
A few moments later.
ค่ะก็ฟังเพลงจบกันไปแล้วนะคะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาเข้าสู่บทเรียนกันเลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนเรื่องสระโอค่ะ ค่ะสระโอนะคะสระโอเป็นสระที่มีเสียงยาว เวลาเราเขียนสระโอนะคะ เราจะเขียนไว้ข้างหน้าพยัญชนะต้นค่ะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้วิธีการเขียนสระโอที่ถูกต้องกันเลยค่ะ
ค่ะสำหรับวิธีการเขียนสระโอนะคะ เราจะเริ่มต้นเขียนจากเส้นบรรทัดล่างนะคะ แล้วลากเส้นตรงเลยเส้นบรรทัดบนนะคะ ไปพอประมาณครึ่งบรรทัดนะคะ จากนั้นลากเส้นโค้งไปทางซ้าย แล้วลากวกกลับขึ้นด้านบนนะคะ ตวัดโค้งเป็นหางนักเรียนสังเกตดูจากลูกศร แสดงตัวเลขหนึ่ง เลขสอง และเลขสามค่ะ ค่ะเราก็รู้จักสระโอกันไปแล้วนะคะ ต่อไปเราจะมาฝึกสะกดคำกันค่ะ ข้อหนึ่งก็คือโทสะกดว่าทอโอโท โนสะกดว่านอโอโน โลสะกดว่าลอโอโล โพสะกดว่าพอโอโพ โบสะกดว่าบอโอโบ
เรามาดูภาพกันเลยนะคะเด็กๆ ภาพนี้คือภาพอะไรคะ
ภาพเด็กผู้ชายที่มีหัวโนค่ะ
อ่า ภาพเด็กผู้ชายที่มีหัวโน นักเรียนดูซิว่าคำนี้คำว่าอะไรเอ่ย คำนี้คำว่าโนนะคะ เห็นไหมคะเด็กๆ สระโอนะคะ จะเขียนไว้ข้างหน้าของพยัญชนะต้นนะคะ คำนี้คำว่าโน เวลาสะกดนะคะ สะกดว่านอโอโน เดี๋ยวนักเรียนลองสะกดพร้อมๆกันหน่อยค่ะ
โนสะกดว่านอโอโน
มาดูภาพต่อไปนะคะ ภาพนี้คือภาพอะไรเอ่ย
รูปโบค่ะ
รูปโบนะคะ ค่ะ คำนี้คำว่าโบ โบนะคะ สะกดได้ว่า บอ โอ โบ
โบสะกดว่าบอโอโบ
อ่า ภาพนี้ล่ะคะเด็กๆ ภาพอะไรเอ่ย
ภาพใบโพธิ์ค่ะ
ใบโพ ค่ะ คำนี้นะคะ คำว่าโพ โพ สะกดว่า พอ โอ โพ
โพสะกดว่าพอโอโพ
อ่า เรามาดูภาพนี้กันเลยนะคะ ภาพนี้ภาพอะไรคะเด็กๆ
เด็กผู้ชายกำลังโมโหค่ะ
อ่า ภาพเด็กผู้ชายนะคะ กำลังโมโห เรามาดูคำนี้เลยค่ะ คำนี้นะคะ คำว่าโมโห เวลาสะกดนะคะ สะกดว่า มอ โอ โม หอ โอ โห ค่ะ
โมโหสะกดว่ามอโอโมหอโอโห
อ่ะทีนี้นะคะเรามาฝึกอ่านประโยคกันเลยค่ะ
ค่ะ ประโยคแรกนะคะ นักเรียนอ่านตามคุณครูเลยนะคะ ประโยคที่หนึ่ง ตา ดู โล มา
ตาดูโลมา
ประโยคที่สองนะคะ ลูกหมามีตาโต
ลูกหมามีตาโต
ประโยคที่สามค่ะ อาโยมีโรตี
อาโยมีโรตี
ประโยคที่สี่นะคะ อาโมโหอีกา
อาโมโหอีกา
ประโยคที่ห้านะคะ อารีมีโบ
อารีมีโบ
และประโยคสุดท้ายนะคะ ประโยคที่หก แม่มีโรตี
แม่มีโรตี
เก่งมากค่ะเด็กๆ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็มีแบบฝึกนะคะมาให้นักเรียนได้ช่วยกันทำนะคะเดี๋ยวเราไปทำพร้อมๆกันเลยค่ะ
ค่ะ วันนี้คุณครูก็มีประโยคมาให้นักเรียนช่วยคุณครูเรียงให้เป็นประโยคที่ถูกต้องนะคะ ประโยคแรกเลย อารีโบมี นักเรียนจะสังเกตว่าประโยคนี้ยังไม่ถูกต้องนะคะ อ่ะ เรามาช่วยกันเรียงใหม่นะคะเด็กๆ คำแรกเลยคือคำว่า อารี คำต่อไปค่ะ มี และคำว่าโบนะคะ เรียงใหม่ได้เป็น อารี มีโบ เก่งมากค่ะเด็กๆ ต่อไปนะคะ ประโยคที่สอง ตาโต มีลูกหมา ประโยคนี้ก็ยังไม่ถูกต้องนะคะ เด็กๆต้องช่วยคุณครูเรียงแล้วนะคะ อ่ะ คำแรกคำว่า ลูกหมา คำที่สอง มี และคำที่สาม คำว่าอะไรเอ่ย ตาโต ประโยคนี้เรียงได้เป็นลูกหมา มีตาโต สุดยอดมากค่ะเด็กๆ
ค่ะประโยคที่สามนะคะโมโหอีกาอาเดี๋ยวเรามาช่วยกันเรียงนะคะคำที่หนึ่งคำว่าอะไรคะเด็กๆคำว่าอาคำที่สองคำว่าโมโหและคำที่สามคำว่าอีกาค่ะรวมเป็นประโยคนะคะอาโมโหอีกาค่ะเรามาดูประโยคที่สี่กันนะคะมีแม่โรตีเรามาช่วยกันเรียงกันนะคะเด็กๆค่ะคำที่หนึ่งคำว่าแม่คำที่สองล่ะคะอ่าคำว่ามีและคำที่สามคำว่าโรตีค่ะรวมเป็นประโยคได้ว่าแม่มีโรตีเด็กๆเก่งมากกันเลยค่ะ
อ่าก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องสระโอ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ สนุกกันไหมเอ่ย
สนุกกันละสิ ถ้าสนุกก็อย่าลืมทำการบ้านกันด้วยนะคะเด็กๆ
และที่สำคัญเด็กๆ อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่กับคุณครูใหม่ คุณครูน้ำและคุณครูแนทในคลิปหน้า วันนี้คุณครูขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบายค่ะ
ย